เมนูแกงลำอีลอกใส่เห็ดเผาะ เมนูบ้านๆ แต่ว่าแซ่บแฮง ช่วงนี้เลื่อนไปทางใดก็เห็นแต่เห็ดเผาะจ้าพี่น้อง ก็เลยคิดอยาก มื้อนี้ก็เลยขึ้นภูมาหาเบิ่งจ้าพี่น้องว่าสิพ้อพอดอกหรือบ่ คิดอยากกินคือสิน้อยก็คิดอยากหาอยู่จ้า มื้อนี้ก็เลยมาหาจอบเบิ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นภูมาเหิงเติบเนาะจ้า อันนี้เห็นเป็นหน่วยที่สี่ บ่อนใดที่เป็นจ้ายสั้นๆ เนาะจ้า ดินยังแห้งอยู่เลย บ่มีความชุ่ม เลาะหาอยู่เหิงเติบจ้าพี่น้อง บ่พ้อเนาะจ้า อึดแฮง บาดกำลังสิลงมาเนาะจ้า มาพ้อลำอีลอกจ้าพี่น้อง ก็เลยว่าสิเอาเมือแกง อันนี้ก็คือใบตูบหมุมเนาะจ้าพี่น้อง มีไผเคยเห็นหรือว่าเคยกินอยู่บ่จ้า ได้ยินเพิ่นว่ากินได้เนาะจ้า บ่ฮู้ว่าเอาไปเฮ็ดหยังกินได้แน่ ผักอันนี้มีไผเคยกินบ่จ้าพี่น้อง ได้ยินแม่เพิ่นว่าเป็นยานางกะปอม ยามไปภูไปผาบ่มียานางเพิ่นก็สิเอาต้นนี้แหละจ้าพี่น้องมาใส่แทน บาดนี้กำลังสิลงเมือเนาะจ้า มาพ้อต้นกะพุกจ้าพี่น้อง บักใหญ่ ก็ว่าสิเลือกหาแต่โตจุ่มๆ เนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันทางเมือแล้วก็เลยเอา บ่รู้ว่าสิกินได้บ่เนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าใบเพิ่นบานแล้ว อันนี้ก็เป็นหัวกะพุกเนาะจ้าพี่น้อง อันบักใหญ่ มื้อนี้เฮาก็สิแกงลำอีลอกเนาะจ้า แล้วก็เอากะพุกใส่นำ แกงรวมๆ กันหลายๆ แนวเนาะจ้าพี่น้อง มันจั่งแซ่บ มาเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ อึดคักอึดแน่เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือของแม่เนาะจ้า ได้ห้าหน่วย ของแม่ว่าน้อยแล้วเนาะจ้า อันนี้แฮงน้อยคักจ้าพี่น้อง หน่วยน้อยๆ ส่ำไข่ขี้เกียจก็บ่แม่นเนาะจ้าพี่น้อง น้อยแฮง หาเบิดหน่วยภูก็ได้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง มาแต่ภูก็หิวข้าวแฮงเนาะจ้า บัดนี้เฮาก็สิมาลอกลำกะพุกแล้วก็อีลอก ก่อนที่เฮาสิไปแกงเฮาก็สิลอกออกจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง เป็นคล้ายๆ บอนเลย แต่ว่ามื้อนี้ผัดลืมใส่ถุงมือเนาะจ้าพี่น้อง อีลอกนี่บ่ค่อยคันเนาะจ้า แต่ว่ากะพุกนี่คัน สิว่าคันก็บ่แม่นเนาะจ้า มันสิเป็นยิบๆ คือมีอีหยังแทงในมือ แต่ว่าเอามาแกงนะจักเป็นจั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง แซ่บๆ ใบอ่อนๆ จั่งซี้พี่น้องเคยแกงอยู่บ่จ้า กุ้งก็บ่แน่ใจเนาะจ้า ก็เลยว่าสิเอาออก ถ้าบ่อนใดที่ดินงามนี่ ลำอีลอกลำกะพุกต้นใหญ่ๆ เนาะจ้าพี่น้อง สิใหญ่กว่านี้อีก โตนี้ก็ได้มาแบบอ่อนๆ เลยจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่กล้ากินใบเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด กะพุกถ้าเฮาบ่ใส่ถุงมือก็สิเป็นยิบๆ เนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็เป็นสีในมือพร้อม น้ำที่เฮาแช่กะพุกนี่เฮาก็ต้องใส่เกลือลงไปนำเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบ่ให้กะพุกคัน แต่ละเฮือนก็คือสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้า บ่รู้พี่น้องเฮ็ดจั่งใด หลังจากที่เฮาแช่น้ำเกลือไว้เหิงเติบเนาะจ้า เฮาก็สิล้างจักสามสี่น้ำ บาดนี้พอหม้อเดือดเฮาก็สิเอามาต้มเลยจ้า เฮาก็สิค้างหม้อเนาะจ้า แล้วก็ใส่เกลือ แนวที่ขาดบ่ได้เลยก็คือส้มเนาะจ้าพี่น้อง ส้มที่เฮาใส่ก็คือใบมะขาม บาดนี้เฮาก็สิมาแกงเลยเนาะจ้า ใส่น้ำยานางลงไป แล้วก็น้ำข้าวเบือหมาก ลำอีลอกของเฮาบ่ค่อยหลายเนาะจ้า เฮาก็สิใส่หน่อไม้ลงไปนำ แล้วเฮาก็สิใส่เห็ดเผาะลงไปนำเนาะจ้าพี่น้อง เห็ดเผาะก็ได้มาน้อยหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ไปแบ่งนำเพิ่นมา แล้วเฮาก็สิปรุงใส่ปลาดงปลาแดกเนาะจ้าพี่น้อง ส่ำนี้ก็แล้วแล้ว ลืมผักอีตู่เนาะจ้าพี่น้อง ต้องใส่นำเนาะจ้า มันจั่งหอม เมนูแกงลำอีลอกใส่เห็ดเผาะเนาะจ้า เมนูนี้แซ่บๆ ลำอีลอกเพิ่นสิออกหวานๆ เนาะจ้า ยามมาแกงใส่เห็ดเผาะจั่งซี้ ข้นอูตัวเป็นตาแซ่บแฮง มื้อนี้คิดว่าหาลำอีลอกได้บ่หลายเนาะจ้าพี่น้อง พอเอามาแกงก็ได้หลายเติบ มีไผอยากกินนำบ่จ้าพี่น้อง เมนูแกงลำอีลอกใส่เห็ดเผาะ มาเด้อจ้า มากินแซ่บๆ นำกันจ้า
มาจ้าพี่น้อง แกงลำอีลอก แกงกะพุกเนาะจ้า ใส่นี่เห็ดเผาะเนาะจ้าพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าบ่ได้หาเองเนาะจ้า <laughs> ต้องหาเองน้อยแฮง แซ่บ ลำอีลอกอ่อนๆ เห็ดเผาะแบบพอดีแซ่บแฮง สุดยอดแฮง มันอ่อนๆ นุ่มๆ แกงข้นๆ ใส่เห็ดเผาะ หอมเห็ดเผาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง มันอ่อนมันหวาน